คั่วหยังกิน
ຊີ້ນ.
คั่วซี้น ปาด หอมจังเลย มามื้อวานนี้ได้หยังแด่ก็ได้ซี้น ได้อันมะขอ
ได้ซี้นกับได้มะขอ กับได้ชะอมแจ้
ตื่นแล้วเนาะ จ่อยแล้วก็ บุญมียังตื่นแล้วน่ะ ยึดเอ็นอีกแล้ว สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ คลิปนี้ก็สาวนกให้ทุกคนได้เบิ่งภาพบรรยากาศในยามเช้า มื้อนี้ก็มีแม่เฒ่ามิตร แล้วก็บ่าวนูน บ่าวคูณ เพิ่นออกป่ามาทุกคน มาก็นอนนี้ได้คืนหนึ่งแล้วเนาะ ออกมามื้อวานนี้ มา เพิ่นออกมาตอนค่ำตอนนั้น เพราะว่าสาวนก บ่าวบุญน้ำ แล้วก็สาวลี แล้วก็ผัวของสาวลีเนาะ พากันไปงาน ไปออกงานเนาะ ไปงานแต่งตอบแฮงเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าเขาเจ้ามาเอาแฮงซั่น <laughs> มาเอาแฮงเพิ่นก็มามอบเงิน 200,000 กีบเนาะ ส่วนทางเฮาก็ไป สาวลีกับผัวของเพิ่นก็ได้ไปมอบคืนเป็น 250,000 เนาะ เพิ่นไปตอบแฮงซั่น <laughs> นี่สาวนกให้ทุกคนได้เบิ่งภาพบรรยากาศในยามเช้าทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็บ่เห็นเพิ่นมาดังไฟโดนเติบแล้ว โอ้ ไอ้บุญมีหากันลูก นั่นเด้ คนหากันลูกนั่นเด้ โอ้ย ยึดเอ็น <coughs> บุญมีหากะตื่น ตื่นมาแล้วกัน เอาออกมา ลุกมาถ่ายคลิปนำแม่เลยเนาะ อู้ อู้ FC เห็นแล้ว เห็นคนขี้คร้านแล้ว น่ะๆๆๆ เบิ่ง FC ว่า โอ้ นางเต้าขี้คร้านกับอ้ายยองขี้คร้านไว้เด้อ FC จิบ่ยองเด้อ อู้ ทุกคน เดี๋ยวสาวนกก็จะได้หยุดคลิปก่อน เพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงมาทุกคน เพิ่นไปทางไกลเฮาพุ้นแล้วแหละเนาะ อู้ อะไรวะ อู้ กองกลอยู่ อะไรวะ เบิ่งดู เบิ่งดู แม่นผู้ใดวะอันเนี่ย อ้าว อันนั้นแม่นแม่เต้าน้อยขี้คร้าน อันนี้เด้ เบิ่งดู โอ้ อยากเห็นให้ เปิดท้ายมาดู ผู้ใดวะ เบิ่งจอมเนื้อ จอมนื้อ ลูกล้างหน้าเด้อลูกเด้อ พากันล้างหน้าล้างตาเด้อ มันช่วยแล้ว มันช่วยแล้วเนาะ ไอ้บุญมียังตื่นแล้วเนาะ ช่วยแล้วก็บุญมียังตื่นแล้วน่ะ นิดเอ็นอีกแล้ว <laughs> ไอ้บุญมีนี่เนาะ ตื่น ตื่นเด้อ ไอ้บุญมียังลุกแล้วอันเด้ ตื่น ตื่นเด้อ บุญมีตื่นแล้วก็ หยังวะลูก เฮ้ย บุญมีเอ้ย บุญมี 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 <laughs> บุญมี อย่าอมมือนะลูก อย่าอมมือ เอะเอะนะ ไว้ ปาโธ่ สติ๊กปัดฟืนมาไว้นี่ เฮ็ดหยัง คั่วหยังกิน
ซี้น
คั่วซี้น หรือหากันเฮ็ดหยังนะ จืนต้ม ต้มเอา เบิ่งหาเบิ่งเด้อ ไข่หาเบิ่งเด้อ ปาด หอมจังเลย เป็นตาน่าแซ่บเนาะ <coughs> หอมหอม อู้ ไอ้บุญรอดได้หือเกิบกิ่งหนึ่ง หือเกิบเบื้องเดียว
โอ้ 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 โอ้
<laughs> เปื้อนเบิดแล้วเอ้ย
ลูกเปื้อน อยู่ดอนเทิงหั้น
<coughs> มามื้อวานนี้ได้หยัง ได้ก็ได้ซี้น ได้อันมะขอ
ได้ซี้นกับได้มะขอกับได้ชะอมแจ
ชะอมแจ ได้สามอันนั่น
ที่สามอันนั้น มะขอแม่เอามาบ่ได้ มันหนัก มันไกล
แม่นแน่เนาะ มันไกลนะเนาะ
มันไกล
<coughs> มื้อหน้าไปอันบ่ได้เปซี้นก่อนเนาะ จังเอาอันมะขอมาเนาะ
ธนาเลยนะ ลูกไปแม่ไปนี่ ไปเอาที่มะขอมา
มะขอแซ่บแซ่บเนาะ นุ่มมันดีขนาดเนี่ย
แม่ไปเอาที่บักเชฟๆ พุ้น อันที่บ่เบิ่งลวกเบิ่ง บ่แซ่บก็เอากิน
โดย เบิ่งเด้อ เฮีย หูได้ควงกันน่ะ แม่นกไปให้ FC เบิ่งก่อน ซะหูได้ควงกันน่ะ ถ่ายคลิปให้อัน FC เบิ่งก่อน แน่เด้อ แน่เด้อ ขออยากแน่ บุญรอดว่าให้อย่าขว้างกันเด้อ อย่าขว้างกันเด้อ นี่ น้องก็ยังสั่งบอก เอา หากันฮับไว้แม่ลูก ฮับแบบแม่นกสอนลูกเฮาแล้วนี่นะ ฮับไว้เลย เครื่องน่ะ แม่หากันฮับไว้นะ อายง ไว้ หากันฮับ เอา อันฮับให้ FC หาเบิ่งเนี่ย ฮับให้อันพ่อแม่พี่น้อง FC เฮานะ เบิ่งเด้อ หลานอีพับผ้าเบิ่งเด้อนะ นี่อัน นี่ อันเฮือแล้วนี่ อันพวกลูกหาฟืนเฮิ่นก็ยังยอง แล้วอันเฮานับเลขอยู่หั้น พวกลูกจื้อบ่ เฮิ่นว่า อู้ เก่งเด้ นี่ บัดนี้เฮาต้องฮับหาเฮิ่นเบิ่ง คันเฮาบ่ฮับหาเฮิ่นเบิ่งแล้ว นี่ มีเข้าคอมเมนต์ อันบอกแม่นกหลายคนก็ว่า อันบ่เห็นพวกลูกฮับหาจักเทื่อน่ะ แล้วเพิ่นว่า โอ้ จุนี่ขี้คร้าน บ่คำฮู้ นี่ เพิ่นว่าน่ะ ฉะนั้นเฮาต้องได้ฮับ ฮับนี่ เฮาฮับแล้วเฮาเฮิ่นยองเฮาว่า อู้ ดูมันน่ะ เสือตัวนั้นมาบอกแล้วเด้ ฮับหาเสือเด้ วันนี้ เอา อายง หาน้องฮับเลย เอา สั่งฮับบ่ พวกลูกสั่งฮับบ่ เอา ลองฮับดู เอา ไว้ หากันฮับไว้ ให้ FC หาเบิ่งนะ ฮับแม่ลูก อายงลืมแล้วบ่ลูก ฮับหาเฮ็ดว่าได้ลูก เอาฮับเลย ฮับแม่ลูก เออ ซั่นอันแม่นกอีมาอัน ลีหาอยู่ฮี พวกลูกฮับเลยเด้อ พวกลูกฮับเลยเด้อ ฮับเลย บัดนี้แม่นกมาเบิ่งแม่เฮามิดทีละ เอา หากันฮับเลย หากันฮับไว้เด้อลูกเด้อ ฮับไว้เมียนไว้ หาเฮิ่นอันหาเฮิ่นยองนะ เฮิ่นก็เด้อยองดีดีก็เห็นเฮาเฮ็ดเวียกนะ อันเฮาไปเก็บผักแด่เพิ่นว่า อู้ เด็กน้อยมันเด้ น้องเต้าเก่งขนาดเลย นี่ อายงก็เก่ง เอ้ยจอมก็เก่ง นี่เพิ่นว่าน่ะ บัดนี้คันเฮาอัน เฮาเฮ็ดหาห่มสะ บัดนี้เฮาบ่อันฮับไว้เฮิ่นก็ว่า อู้ ขี้คร้าน บ่มีหาเก่งจักคน บ่มีหาคำฮู้ อันนี้คันเฮาฮับเฮิ่นก็ว่าคำฮู้ น่ะ อ้ายบุญมีก็ได้ น่ะ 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 ยึดเอ็นอีกแล้ว อุ้ย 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 <laughs> ชมเชยเด้ ชมเชยเด้ลูกนะ ชมเชยเด้ ชมเชย ตบดีๆ หว่า ชมเชย น่ะ อ้ายบุญมีชมเชยแล้วก็ลูก หากันฮับเด้อลูกเด้อ ฮับไว้ อุ้ย ตบอันโทรศัพท์แม่ สุกแล้ว <coughs> นี่ทุกคน สะอมแจ๊ะนะ ຄວາມລາວເຮົາລະເວົ້າວ່າອັນຜັກຮາກ ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອກວ່າ ເອື້ອຍນົກນະ. ນີ້ ຢູ່ຝັ່ງໄທມີບໍ່ເນາະ? ເອີ ໄອ້ນຳເຄີຍກິນ ເປັນຜົວເຮົາເຄີຍກິນ ແຕ່ວ່າລູກບໍ່ເຄີຍກິນ ລູກນະ.
ແມ່ກໍກິນ ໂອ້
ເອີ
ຍັງ ຍັງ ຍັງ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າຫົ່ມຕ້ອງຍ່ອງແຕ່ງແຍ່ງມັນກະຢ້ານ ໂອ້. ເອີ ບຸນຮ້ອນຫ່ວງເກີບ ເກີບເອີຍລູກ ນີ້ ນີ້ ເອົາເກີບລູກນີ້ ເອົາເກີບລູກໄປ.
ເຫັນແຕ່ກິ່ງໜຶ່ງ ກິ່ງໜຶ່ງບໍ່ເຫັນ ຊອກຫາມື້ວານນີ້ບໍ່ເຫັນ.
ເພິ່ນຊອກເກີບ ແນະ ເກີບລູກຢູ່ແນະ ຊອກເອົາ <coughs> ນາ ເອງນາ ເຫັນອີກແລ້ວ ເຫັນອີກແລ້ວ ເອີຍ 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 ແຂ້ວຫັ້ນນະໂນ ນະ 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 ອັນນີ້ກໍຫົວຫຍອງຢູ່ ແຂ້ວຫັ້ນນະໂນ. ໄປ ເຮົາມາເບິ່ງແກງເອື້ອຍຕິກເຂຍ ປາດໂທ້ ເອື້ອຍຕິກເຮັດແກງ ຫອມເນາະ ຫອມໆເນາະ. ເອີ ຢາກສະເກີບ ກິ່ງໜຶ່ງໄປໃສເນາະ
ໄປຊິເດີລູກ ບໍ່ແມ່ນລູກທີ່ ປີ້ນ ເອີ. ໄປຊອກກິ່ງໜຶ່ງລະລູກໄປ.
ໄປ ເຮົາໄປເບິ່ງອັນໄອ້ຄູນໄອ້ນູນຢູ່ທາງນັ້ນກັນເນາະ. ໂອ້ຍ ຫຍັງວະລູກ? ເອ ແມ່ນົກບອກໃຫ້ຮັບຫາ ກໍຍັງບໍ່ຮັບເທື່ອ. ຫາກັນຮັບແມ່ລູກ ຫາຫຼານຮັບເດີ ຮັບໄວ້ເດີ. ບໍ່ຮັບໄວ້ແລ້ວມັນເປື້ອນ. ເດັກນ້ອຍເຂົາຫຼິ້ນຂີ້ເຫົ່າມາໄປຢຽບຊະຫ້າຫົ່ມ ເຫັນບໍ່? ເປື້ອນເບິດແລ້ວ ຫ້າຫົ່ມງາມດີບໍ່ດີ ຫາກັນຫຼິ້ນຢຽບເປື້ອນເບິດ. ເບິ່ງໄກ່ກໍໄດ້. ໄກ່ບັກຫຼາຍໆ. ວ້າຍ ນອນຢູ່. ແມ່ຕາແພດເຮົາ. ອ້າວ ສາວລີໄປຊິໃດ?
ອ້າວ ໄອ້ຄູນ ໄອ້ນູນເດ ໄປໃສ?
ໄປລາວ.
ເຂົາລົງໄປລຸ່ມພຸ້ນ ໄປຊິດະ.
ຈັກ
ບໍ່ເຫັນ.
ບໍ່ເຫັນ.
ໄປຊິໄດ້ເນາະ ຫຼືວ່າອອກໄປນຳບ່າວບຸນນຳບໍ? ພໍດີບ່າວບຸນນຳກັບຜົວຂອງສາວລີເນາະ ພາກັນໄປຈ່າຍຄ່າເຄື່ອງຄ່າເບຍມາກິນຕອນດອງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າຫຼັງຈາກແລ້ວດອງທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກແລ້ວດອງສາວລີມາກໍພາກັນວຽກຫຼາຍ ມາຍຸມາຍະເດ້ ກັນແລ່ນຮຸ່ນແລ່ນພີໄປ ແລ້ວກະຊິໄປຈ່າຍຊະວ່າ ພໍດີອັນເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນບໍ່ຢູ່ ເພິ່ນໄປອັນດອງເຂົາບໍ ຢູ່ຫຼວງພະບາງບໍ ຢູ່ ແມ່ນຕິ ຢູ່ຫຼວງພະບາງຫັ້ນຕິ. ແລ້ວນີ້ຈະໃຫ້ອີມາ ຈະໃຫ້ອີມາຮອດມື້ແລງວັນນີ້ຕິບໍ? ຫາກໍມາຮອດ ເຮົາຊິໄປຈ່າຍຍາມໃດ ໄປຫາຍາມໃດກໍບໍ່ຢູ່ ໄປຫາຍາມໃດກໍບໍ່ຢູ່ ວິດໜ້າວິດຫຼັງກັນເນາະ ເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ໄລ່ເພິ່ນຈັກເທື່ອ ຈະຫາກໍໄລ່ເນາະ. ຍັງໄຫ້ກໍໄດ້ລູກ ໄຫ້ຢາກໄດ້ເກີບນີ້ ລ້າງໜ້າລ້າງມືເດີ ລູກກິນເຂົ້ານະເດີ. ໂອ້ຍ ແມ່ເຖົ້າມີກໍໄດ້ຈ້ອຍ ທຸກຄົນເອີຍ. ຊ່ວງນີ້ລາວບໍ່ເຮັດຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເນາະ. ບາງເທື່ອກໍ ຊິແມ່ນລາວເມື່ອຍ ລາວນັ້ນຄິງລາວບໍ ຫຼືວ່າລາວມີຄົນເຮັດຕ່າງ ລາວບໍ່ເຮັດຫະ. ໂອ້ຍ ຈາມ ເຮົາວ່າ ຈາມເນາະ. ອັນນັ້ນທຸກຄົນ ຄືຄລິບທີ່ແລ້ວເນາະ ສາວນົກໄດ້ຖ່າຍເອົາລູກໆເພິ່ນຫາຟືນເນາະ ເພິ່ນຫາຟືນໃຫ້ ເອົາໄວ້ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າມີ. ມີບາງທ່ານເພິ່ນກໍວ່າບໍ່ໃຫ້ເກັບມາໃຫ້ແມ່ເຖົ້າມີ ຢາກໃຫ້ລູກໆເກັບໄປໃຫ້ແມ່ເຖົ້າແພດບໍ ຫຼືວ່າເກັບໄປໃຫ້ແມ່ລີເນາະ. ຄືຈັ່ງຊີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຮົາກໍຄິດຫຼາຍແງ່ແດ່ ເພາະວ່າບາງ FC ບາງທ່ານເພິ່ນກໍເຫັນແຕ່ໃນຄລິບເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຫັນຕົວຈິງ ເພິ່ນກໍເປັນຫ່ວງ ຢາກໃຫ້ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນ ออกกำลังกายแด่เนาะแต่ว่า แบบ ตามที่สาวนกเบิ่งตัวจริงแล้วเพิ่นก็คือว่าเฒ่าคือว่าจ้อยหลายเนาะยันเพิ่นเมื่อยเพิ่นนั่นหั้นเด็กน้อยเพิ่น หาฟืนมาให้แม่เฒ่ามีนี่ก็สาวนก ตามที่สาวนกความคิดของสาวนกซะเนาะ อาจจะถึกแล้วแหละทุกคนเพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็จ้อยหลายแล้วที่ผ่านมาก็ แม่ย่าเพิ่นนี่แหละเลี้ยงดูเด็กๆทั้งสามมาเนาะเพิ่นก็ เบิ่ง ลูกเบิ่งหลานเอาข้าวเอาน้ำหาข้าวหาน้ำแต่งอยู่แต่งกินให้ลูกให้หลาน มีคนหามาให้เพิ่นก็มาแต่งสู่ลูกสู่หลานกินเนาะมาตอนนี้เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่แล้วเพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่มีแฮงแล้วลูกหลานเพิ่นตอบบุญแทนคุณก็ ถึกแล้วแหละทุกคนเอ้ย แม่ตามที่สาวนกเบิ่งบางทีสาวนกก็บ่โทษ FC เนาะเพราะว่าเพิ่นก็เห็นอยู่แต่ในคลิปเนาะ บางทีสาวนกเห็นสาวนกยัง คิดว่าโอ้แม่เฒ่าเพิ่น นี่ แม่เฒ่ามี แม่เฒ่ามีเอาผ้าขึ้นก่อนบ่กินยองหาเสื้อบ่กินยองหาเสื้อ เอาอันนั้นขึ้นก่อนอันนั้นน่ะ เอาปีนขึ้นไปเอาปีนขึ้นไป ฮับไว้ มันเปื้อน เอาปีนขึ้นไปอีกเอาขึ้นไปอีกบ่นั่งกินหากินข้าวนะบ่นั่งหาเสื้อ เออ ตั้งแต่หลานเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้ล่ำควักกินผู้เดียวเนาะ ก็มีแต่นั่ง เฮาตักเฮาคันว่า เฮาจีบังคับเราเฮ็ดเองหลายนี้ก็ต้นศาสตร์เราก็คือว่าเฮาว่าจ้อยหลายแล้วเนาะย้านเพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่มีแฮงแต่เฮายังหนุ่มยังน้อยวันนี้ยามเฮาเจ็บเฮาเป็นมาก็ยังเมื่อยบ่อยากเฮ็ดหยังทุกคนเอ้ย เป็นเมื่อยเป็นลอย
มาแล้วจ้า นี่
ที่ป้าเพิ่นนำมาแล้วเนาะ
ปันลูกสาวได้เด้อ
มันเอาให้ข้าว
ให้กันซื้อเครื่องมา
ขอบใจลูกเคยเด้อ
ขอบใจเด้อ
โอ้ย ลูกเคยคนนี้ใจดีเนาะ
เข้านั่นนี่
<laughs> ลูกบ่กินข้าวเนื้อ ปากม่วนก็ได้
กินรถกินรถ
เพิ่นก็สิว่ากินข้าวนำแม่จิว่าเลยนะเนาะ
โอ้ดีก็ดีก็มีขอ ดู เจอกันหาเงินไปน้องเอ้ยพุ่นน่ะเอ้ยเจียลูกถ่ายคลิปดีใจพี่น้องเอ้ยหาเงินเจอกันคนละเล็กคนละน้อยจังซี่แหละ
อืม
เอออันนี้อันนั้นเด้อ อันนี้นี่พี่น้องประมาณนี่ก็ประมาณเอามันจักมันซีนยังบ่ได้เบิ่ง ຊີ້ນໝູແມ່ ນີ້ວ່າເຫຼື້ອມກໍໄດ້ນີ້ ເອົາຊີ້ນມັນເນາະ. ຖືກຢູ່ ປະມານແຕ່ຊື້ ອັນນີ້ລູກຊື້ແລ້ວເອົາໄປປັ້ນໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານນີ້ກິນເນາະ. ຖືກຢູ່ 200,000 ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍເບີ ນີ້ 200,000 ໜຶ່ງເບີ ສອງເບີ
ເດ້
ສີ່ເບີເນາະ. ໄດ້ ອັນນີ້ເຮົາ ແລ້ວອັນນີ້ເດ້ ອັນນີ້ຄືກັນນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ລະເອົາຄານຖ່ານກັບອັນນັ້ນເນາະ ກໍພໍແລ້ວເນາະ ຊື້ຕັ້ງ 300,000 ປາຍ ແຕ່ຈິງ ແຕ່ຈິງເອົາໄປຊື້ກໍບໍ່ສ່ຳນີ້ ຈັ່ງຊີ້ລະເນາະ. ອ້າຍຄວາມທຸ່ມເທ ແບບວ່າສົ່ງເສີມພວກເຈົ້ານະ. ຖ້າວ່າໄປຊື້ທາງອື່ນນີ້ ອັນນີ້ກໍ
ແຊບບໍ່?
ເຮົາກໍໝົດ ເຂົາຂາຍກໍບໍ່ເກີນ 20,000 ບໍ່ເນາະ. ແຕ່ເຮົາຊື້ນີ້
ລູກຫາຄຣີມນີ້
300,000 ປາຍເນາະ.
ແມ່ນບໍ່?
320,000
ນາຮັກເດ້ ນາຮັກມີຄຣີມກໍ ລູກຫາແຕ່ມື້ວານນີ້ແມ່ນບໍ່? ລູກບໍ່ຕ້ອງຫາແມ່ລູກ ນີ້ຄັນຢາກຫາແລ້ວ ມື້ໜ້າແລ້ວ ອັນແມ່ນົກບອກໃຫ້ຮັບ ຫາເສື້ອແລ້ວຮັບ ແລ້ວແມ່ນົກອີຊື້ເຄື່ອງອັນແຕ່ງໜ້າເດັກນ້ອຍມາໃຫ້ ເສື້ອຫາໜ້າເດັກນ້ອຍມາໃຫ້ເດີ. ພາກັນຮັບຫາເສື້ອເດີ ກິນເຂົ້າອີ່ມພາກັນຮັບເດີ.
ລູກຊື້ແລ້ວເດີ. ອີກບັດນັ້ນແລ້ວ ອັນກິນແລ້ວເອີ້ນສະອາຍເດີ. ອ້າຍ ນ້ອງ ອັນນ້ອງຈະກິນ ແລ້ວແບ່ງກິນໃຫ້ນ້ອງເດ້ ອ້າຍຊິແບ່ງໃຫ້ເດີ.
ອັນນີ້ແບ່ງກັນເດີ.
ແບ່ງໃຫ້ລູກສາວເດີ ແບ່ງໃຫ້ອີບາດເດີ ລູກຊື້ແລ້ວເດີ. ບໍ່ ຢ່າຫ້າມລູກບໍ່ຊື້ນະ ຊື້ໃຫ້ພວກກິນນຳກັນໝົດລະ ໄປເນາະ. ເອົານີ້ໄປ ໄປຢູ່ເຮືອນເລີຍກໍໄດ້.
ແພມເພີດ ໄອ້ບຸນມີ
ສຳຄັນເລັ່ງສຳເລັດເຮົາມີມິດເຮົານີ້ແຫຼະ. ມື້ແລງໄປໃສ່ກະແຕັບບໍ່ລູກເນາະ ໃສ່ກະແຕັບເນາະ.
ເປັນນຳພໍ່ນຳເນາະ.
ຮາຈາ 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 ເຮີ້ຍ
ບໍ່ໄປເຮືອລູກ ພໍ່ຈັບເຄື່ອງຢູ່.
ເຮົາຍັງມີວຽກລູກ. ເອົາໄວ້ເທິງເລີຍກໍໄດ້ເນາະ.
ແຊບບໍ່ອາຍຸ? ມື້ແລງແລ້ວກໍໄປອັນໃສ່ກະແຕັບນຳພໍ່ນຳເດີ ໃສ່ກະແຕັບອັນໄດ້ໜູມາ ແລ້ວກໍເອົາມາປີ້ງມາຂົ້ວກິນແຊບດີເນາະ. ເອີຈອມແມ່ນຍັງບໍ່ລຸກເທື່ອເນີ ເອີຈອມ.
ບໍ່ ບໍ່ລຸກຈັກມື້.
ໂອ້ ມື້ໃດກໍຕື່ນສວຍສວຍເນາະ.
ກິນເອົາອະນຸຍາດໃຫ້ເນາະ ນັ້ນແຫຼະ ເຂົາຊິມີວ່າເຂົາອົມເຈະ ອົມດົມ.
ກິນແລ້ວຫາກັນຮັບໄວ້ເດີລູກເດີ ຫາຫົ່ມນະເດີ. ຄັນບໍ່ຮັບແລ້ວມັນເປື້ອນລູກ ມັນເປື້ອນ ຜູ້ເພິ່ນຊື້ໃຫ້ເຮົາ ອັນເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກຊື້ໃຫ້ອີກ. ຄັນຖ້າເຮົາຮັກສາມັນກຸ້ມດົນໄປ ມັນບໍ່ເປື້ອນ ມັນບໍ່ຂາດ ເພິ່ນມາຫາເຮົາ ມາຢາມເຮົາ ເພິ່ນກໍວ່າເຮົາສະອາດ ເພິ່ນກໍຢາກຊື້ຫຍັງໃຫ້ເຮົາ. ຄັນເພິ່ນມາເຫັນເຄື່ອງເຮົາສະຢູ່ຊະນີ້ແລ້ວ ເພິ່ນບໍ່ຢາກເອົາຫຍັງໃຫ້ກໍ ເພິ່ນວ່າເຮົາບໍ່ຮັກສາ ເພິ່ນວ່າເຮົາບໍ່ຮັກສາ ແລ້ວເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກຊື້ຫຍັງໃຫ້ເລີຍ.
ພາກັນອັນຮັບມ້ຽນເດີ ແບບອັນແມ່ນົກສອນອັນເທື່ອແລ້ວນີ້ນາ ແມ່ນົກສອນພວກລູກອັນພາກັນຮັບ ພວກລູກກໍຍັງຮັບ. ອັນນີ້ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວກໍລ້າງມື ແລ້ວກໍພາກັນຮັບໄວ້ເດີ ຮັບໄວ້ແລ້ວເຮົາອັນ ບັດເຮົາຫາຍມາ FC ອັນ FC ເຫັນ FC ກໍວ່າ ໂອ້ ໝັ່ນເດ້ ເກັ່ງເດ້ ນີ້ໂນ. ມາ ໄປເບິ່ງທາງນີ້ກ່ອນເດີ. ປາໂຕ ກິນເຂົ້າແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຈອມມື້ໃດກໍຕື່ນສວຍຄັກເນາະ. ປານນັ້ນມັກຜູ້ບ່າວ ໄອ້ສຸກບໍ່ມັກແລ້ວເນາະ ເປັນແບບນີ້ນະເນາະ. ມັນຄືສາວຕິກນີ້ ໂອ້ ໄອ້ສຸກຈັ່ງມັກ.
ມັນກໍໄອ້ສຸກມັກ.
ຕິກມັກບໍ່ໄອ້ສຸກນີ້?
ຮະ?
ບໍ່ມັກ.
ແມ່ວ່າມັກ.
ຂະໜາດຖາມລູກສາວອີ່ແມ່ກໍຍັງຕອບວ່າມັກເລີຍເດີ. ມັກ ມັກທັງລູກສາວ.
ສາວນີ້ເວົ້າຫຍອກ ເວົ້າຫຍອກເກັ່ງ.
ຫຍອກກັນໄປ ຄືສາວລີເດ້ເນາະ. ບໍ່ຫຍອກເວົ້າຫຼິ້ນໄປ ສ່ຳໃນອາຍນັ້ນສາວລີນະ. ກິນເຂົ້າດີຂະໜາດເນາະ. ບຸນມີຄືກັນນີ້ ຈ້ຳນ້ຳແກງໃຫ້ກິນ ກິນດີຂະໜາດ. ຫຍັງວະລູກ?
ຍົກລູກກິນນະ.
ໂດຍ ກິນໂລດ ຊວນແຊບ. ບຸນມີເອີຍ. ໂດຍ ຫຍັງວະລູກ? ຫຍຸ້ມແມ່. ເອົາ ບາຍບາຍເດ້ ບາຍບາຍເດ້ຊັ້ນນະ ບາຍບາຍ ໂດຍ ບາຍບາຍ. ເອົາ ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວຄລິບນີ້ສາວນົກກໍຈະໄດ້ຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບກັນພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ສະເພາະຄລິບນີ້ ສາວນົກຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ບາຍບາຍ. ນະ ອຸ້ຍ ບຸນຫຼອດກໍເຮັດເປັນເນາະ. ເອົາ ບາຍບາຍອີກເດ້ ບາຍບາຍ. ຫາລູກເຮັດແມ ເຮັດແມ ແມ່ເຮົາມິດເດ້ ຫາລູກເຮັດແມ. ເອົາ ບາຍບາຍ. ເອົາ ບຸນມີເດ້ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ເອົາ ຍົກຊະນີ້ເອົາ. ໂອເຄນະທຸກຄົນເນາະ.